เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลายครั้งเลยที่เราตั้งใจวางแผนการเงินไว้อย่างดี มีเป้าหมายชัดเจน แต่สุดท้ายเอ่อมันกลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้ครับ เหมือนเรากำลังสืบสวนคดีที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในโลกการเงิน นั่นก็คือคดีแผนการเงินที่ล้มเหลว ข้อมูลบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแผนการเงินจบลงแบบนี้คำถามคือใครคือผู้ร้ายตัวจริง แผนที่ไม่ดีเหรอ วินัยที่ไม่พอ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาผ่าคดีนี้กันทีละประเด็นเลยครับ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมองหาผู้ร้ายแค่คนเดียว คือวินัยของตัวเอง แล้วก็จบที่การโทษตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วที่เกิดเหตุมันซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะ มันมีทั้งร่องรอยของข้อบกพร่องในตัวแผนเอง มีกับดักทางจิตวิทยาที่เรามองไม่เห็น แล้วก็มีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ด้วย การทำความเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงทั้งหมดนี่แหละค่ะ คือก้าวแรกที่จะทำให้เราปิดคดีเก่า แล้วเริ่มต้นวางแผนใหม่ที่ อืม ที่มันใช้ได้ผลจริง
งั้นเรามาเริ่มจากหลักฐานชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแผนเองเลย หลายครั้งที่แผนมันพัง มันอาจจะพังมาตั้งแต่ตอนร่างแผนแล้ว จุดแรกที่ผมเห็นบ่อยมากคือ เป้าหมายที่ไม่ชัดเจน
ๆ ใช่เลยค่ะ
เหมือนการบอกแค่ว่า อยากรวย หรืออยากเกษียณสบายๆ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่แบบเบลอมากจนเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนเราบอกคนสร้างบ้านว่า อยากได้บ้านสวยๆ แต่ไม่มีพิมพ์เขียว ไม่มีขนาด ไม่บอกว่าอยากได้กี่ห้องนอน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คงไม่ตรงกับที่เราต้องการแน่นอน ในทางการเงินก็เหมือนกันเลย เป้าหมายที่กว้างเกินไปมันขาดพลังในการชี้ทิศทาง
ภาพมันชัดขึ้นมากเลยครับ ถ้าเราลองเทียบกันดูนะ ระหว่างอยากเกษียณสบายๆ กับเป้าหมายที่มันคมกว่านั้น เช่น พออายุ หกสิบ อยากมีเงินเก็บ สิบ ล้านบาท
อืม
เพื่อให้สามารถใช้จ่ายได้เดือนละ สี่หมื่น บาทไปอีก ยี่สิบ ปี โดยไม่ต้องทำงาน พอเป้าหมายมันคมแบบนี้ เราจะคำนวณย้อนกลับมาได้ทันทีเลยว่า วันนี้เราต้องเริ่มเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ ต้องหาผลตอบแทนให้ได้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์ มันคือพิมพ์เขียวที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป้าหมายมันเบลอ ก็เหมือนมีแผนที่แต่ไม่มีเข็มทิศ พอเจออุปสรรค เจอของที่อยากได้ หรือแค่รู้สึกเหนื่อย เราก็พร้อมจะพับแผนที่นั้นเก็บได้ง่าย ๆ เลย
และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าความชัดเจนของตัวเลขนะคะ คือแผนนั้นจะต้องผูกกับแรงจูงใจที่ลึกซึ้งของเราด้วย ถ้าเป้าหมายเป็นแค่ตัวเลข สิบ ล้านลอยๆ แต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับความต้องการในใจเราจริง ๆ เช่น เราอยากมีเงินก้อนนี้เพื่อดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด หรือเราอยากมีอิสรภาพทางการเงิน เพื่อจะได้ลาออกจากงานที่ไม่ชอบ แล้วไปเปิดร้านกาแฟ ถ้าไม่มีตรงนี้ แผนนั้นจะขาดเชื้อเพลิงค่ะ มันจะกลายเป็นแค่ภารกิจ แต่ไม่ได้ขับเคลื่อนเราจากข้างใน
ประเด็นเรื่องแรงจูงใจนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ แต่ในทางกลับกันผมก็เห็นอีกขั้วหนึ่งนะ คือคนที่มีแรงจูงใจเต็มเปี่ยม แต่กลับไปตกม้าตายเพราะตั้งแผนที่สุดโต่งเกินไป
อ๋อ แบบที่ฮึดสู้มากเกินไปตอนแรก
ใช่แหละครับ เหมือนคนที่ไม่เคยออมเงินมาก่อนเลย แต่พอเริ่มวางแผนปุ๊บ ตั้งเป้าจะเก็บเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทันที หรือตั้งใจจะเลิกใช้จ่ายเพื่อความสุขทุกอย่างแบบหักดิบไปเลย
ซึ่งผลลัพธ์มันก็คาดเดาได้ไม่ยากเลยค่ะ คือทำได้ไม่นานแล้วก็ล้มเลิกไปเพราะรู้สึกเหมือนกำลังลงโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่การสร้างอนาคต แต่เป็นการทรมานปัจจุบัน ซึ่งไม่มีใครทนได้นานหรอกค่ะ ถ้าวิเคราะห์เบื้องหลังพฤติกรรมนี้นะคะ มันมาจากอคติทางความคิดที่เรียกว่า over confidence bias
การมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป
ใช่ค่ะ การมั่นใจในวินัยของตัวเองสูงเกินความเป็นจริง
ผมนึกภาพออกเลย เหมือนตอนต้นปีที่เราสมัครฟิตเนสแล้วมั่นใจมากว่าจะไปทุกวัน แต่พอผ่านไปเดือนหนึ่งรองเท้ากีฬาก็เริ่มมีฝุ่นเกาะแล้ว การเงินก็คงเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ มีสถิติจาก Morningstar ที่น่าสนใจมาก เขาพบว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนเชื่อว่าตัวเองควบคุมการเงินได้ดีมาก แต่ในความเป็นจริงมีแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทำได้จริง
โอ้โห ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างตัวตนในอุดมคติกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นแผนที่เข้มงวดเกินไป มันจึงมักจะถูกตั้งอยู่บนความหวังว่าเราจะเป็นคนในกลุ่ม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพฤติกรรมที่เป็นไปได้จริงของเราเลย
แสดงว่าต่อให้เรามีพิมพ์เขียวหรือแผนที่สมบูรณ์แบบแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วคนขับรถก็คือตัวเราเอง ซึ่งดูเหมือนว่าคนขับนี่แหละครับ ที่มักจะพาเราออกนอกเส้นทางบ่อยที่สุด มันมีพฤติกรรมอะไรบ้างครับ ที่เป็นกับดักใหญ่ ๆ ที่เรามักจะเผลอเดินไปตกอยู่เรื่อย
กับดักที่ใหญ่และคลาสสิกที่สุดเลยก็คือ การผัดวันประกันพรุ่งค่ะ มันคือเสียงกระซิบในหัวที่บอกว่า เดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยวเริ่มเดือนหน้า เดี๋ยวรอโบนัสออกก่อน หรือเดี๋ยวพร้อมกว่านี้ก่อน เป็นความคิดที่อันตรายอย่างยิ่งในโลกการเงิน
ๆ อันตรายมากจริง ๆ ครับ เพราะต้นทุนของเวลามันแพงมหาศาล พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันทำงานเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขา ยิ่งเริ่มเร็ว ก้อนหิมะก็ยิ่งใหญ่ การเริ่มออมหรือลงทุนช้าไปแค่ ห้าถึงสิบ ปี อาจทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายในวันเกษียณแตกต่างกันเป็นเท่าตัวเลย
ใช่เลยค่ะ
สุดท้ายหลายคนก็มานึกเสียดายทีหลังว่า รู้งี้เริ่มตั้งนานแล้ว รู้ว่าต้องทำแต่ไม่ยอมเริ่ม แผนจะดีแค่ไหนก็ไร้ค่าครับ
ถ้าอธิบายเรื่องนี้ในเชิงเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะคะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า present bias
Present bias
ชี้ให้เห็นภาพที่น่าตกใจเลยคือ สมองของเราไม่ได้วิวัฒนาการมาเพื่อการลงทุนระยะยาว
อ๋อ
มันถูกออกแบบมาเพื่อเอาตัวรอดในวันนี้ การอดออมเงิน ห้าพัน บาทในเดือนนี้ สมองจะตีความว่ามันคือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทันที ส่วนความสุขสบายในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันเป็นแค่ภาพเบลอๆที่ไม่มีผลทางอารมณ์กับเราเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเจตจำนงดีๆ ของเราถึงพ่ายแพ้ให้กับกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทในวันนี้เสมอ
โห พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าเรากำลังต่อสู้กับชีววิทยาของตัวเองอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยส่วนตัวอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ เรากำลังต่อสู้กับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสมองเราเอง สมองจะเลือกความสุขที่จับต้องได้ในปัจจุบัน มากกว่ารางวัลในอนาคตที่ยังมองไม่เห็นเสมอ นี่คือสาเหตุว่าทำไมการเดียวค่อยเริ่มถึงเกิดขึ้นได้ง่ายมาก เพราะมันคือการเลือกที่ไม่เจ็บปวดในวันนี้นั่นเอง
พอเข้าใจธรรมชาติของสมองแบบนี้แล้ว วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คงไม่ใช่การฝืนใช้แค่วินัยใจล้วนๆแต่เป็นการสร้างระบบอัตโนมัติขึ้นมาแทน เพราะความคิดที่ว่าจะเก็บเงินจากส่วนที่เหลือใช้ มันมักจะจบลงที่
ไม่เหลือให้เก็บ
ใช่ครับ ไม่เหลือให้เก็บเสมอ ทางออกที่ได้ผลจริงก็คือการตั้งค่าหักเงินลงทุนอัตโนมัติ หรือที่เรียกกันว่า ดี ซี เอ ซึ่งก็คือการลงทุนเป็นจำนวนเงินเท่าๆกันทุกเดือน โดยไม่ต้องสนใจว่าตลาดจะขึ้นหรือลง เป็นการสร้างวินัยและลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจด้วยอารมณ์ไปในตัว
ระบบอัตโนมัติสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันช่วยแก้ปัญหา present bias ได้ตรงจุด คือมันเปลี่ยนลำดับจากใช้ก่อนเหลือค่อยเก็บ ไปเป็นเก็บก่อนเหลือค่อยใช้ โดยที่เราไม่ต้องตัดสินใจอะไรเลย และที่สำคัญอีกอย่างคือ มนุษย์เราตัดสินใจด้วยอารมณ์บ่อยครั้งมาก อย่างเช่น หงุดหงิดแล้วก็ไปช้อปปิ้งบำบัด เครียดแล้วก็ซื้อของ หรือในแง่การลงทุนก็มีอาการกลัวตกรถ หรือ โฟโม ทำให้รีบเข้าไปซื้อหุ้นตอนราคาสูงๆ หรือเกิดความตื่นตระหนกจนเทขายทุกอย่างตอนตลาดลง
อืม เรามีแผนที่ดี มีระบบอัตโนมัติที่ช่วยต่อสู้กับสัญชาตญาณของตัวเองแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังมีปัจจัยอื่นที่ทำให้แผนพังได้อีก เหมือนกับว่าบางครั้งเรากำลังขับรถอยู่ในความมืดโดยไม่มีไฟหน้า ผมกำลังพูดถึงปัญหาเรื่องการขาดความรู้พื้นฐานทางการเงินครับ หลายคนเริ่มต้นลงทุนโดยที่ยังไม่เข้าใจสิ่งสำคัญเลย เช่น พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันทำงานยังไง ความแตกต่างระหว่างการออม การลงทุน และการเก็งกำไรมันคืออะไร พอขาดความเข้าใจพื้นฐาน ผลที่ตามมาก็คือการลงทุนผิดที่ผิดทาง พอขาดทุนก็หมดศรัทธาไปเลย
เป็นประเด็นที่น่ากังวลมากค่ะ และถ้ามองในภาพที่กว้างขึ้น มีข้อมูลจาก โอ อี ซี ดี ที่ระบุว่าระดับความรู้ทางการเงินของคนไทยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอยู่ สิ่งนี้ส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาดเลย เช่น การลงทุนตามกระแส ตามเพื่อน หรือตามอินฟลูเอนเซอร์ โดยที่ไม่ได้เข้าใจความเสี่ยงที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆเลย แล้วก็มักจะโฟกัสแต่ผลตอบแทนที่คาดหวัง โดยไม่ได้มองย้อนกลับมาที่ความเสี่ยงที่ตัวเองรับไหวจริง ๆ เลย
แล้วนอกจากความรู้ซึ่งเป็นปัจจัยภายในแล้ว มันยังมีแรงกดดันจากภายนอกที่ทรงพลังมากในยุคนี้ด้วย นั่นคือการใช้ชีวิตตามคนอื่น มากกว่าตามฐานะของตัวเอง โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียที่เราเห็นชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่นตลอดเวลา มันเกิดการเปรียบเทียบ เกิดการใช้จ่ายตามเพื่อน การซื้อของเพื่อสร้างภาพลักษณ์ทำให้แผนการเงินที่วางไว้พังไม่เป็นท่าเลย
ประเด็นนี้เชื่อมโยงกับการที่คนส่วนใหญ่ประเมินรายจ่ายต่ำกว่าความเป็นจริงได้อย่างน่าสนใจค่ะ มีข้อมูลจาก Bankrate และ Fidelity ที่พบว่า โดยทั่วไปแล้วคนเรามักจะคาดการค่าใช้จ่ายของตัวเอง ต่ำกว่าความเป็นจริงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เดี๋ยวนะครับ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นหมายความว่าถ้าผมคิดว่าผมใช้เงินเดือนละ สามหมื่น บาท ความจริงแล้วผมอาจจะใช้ไปเกือบ สี่หมื่น บาทโดยไม่รู้ตัว แค่ตัวเลขนี้ตัวเดียวก็อาจจะทำให้แผนพังได้ตั้งแต่เริ่มเลยสิครับ เพราะฐานข้อมูลที่ใช้ในการวางแผนมันผิดตั้งแต่แรก
ถูกต้องเลยค่ะ เมื่อแผนการเงินถูกตั้งขึ้นบนฐานของรายจ่ายที่ประเมินพลาดไปขนาดนั้น มันก็มีแนวโน้มที่จะล่มตั้งแต่เดือนแรก ๆ เลย เพราะในชีวิตจริง เรามีรายจ่ายจุกจิก มีค่ากาแฟ ค่าสังสรรค์ มีเรื่องไม่คาดฝันมากกว่าที่คิดไว้ในกระดาษเสมอ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายสัก สองสาม เดือน เพื่อหาตัวเลขค่าใช้จ่ายที่แท้จริงของตัวเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก แต่คนส่วนใหญ่มักจะข้ามไป
มาถึงผู้ต้องสงสัยรายสุดท้ายในคดีของเราแล้วครับ เป็นพฤติกรรมที่สำคัญมาก แต่คนมักจะลืมกันไป คือการไม่ติดตามผลหรือไม่ทบทวนแผนเลย หลายคนทำแผนการเงินอย่างดีตอนต้นปี แล้วก็พับเก็บเข้าลิ้นชักไปเลย มันเหมือนกับการตั้งใจจะขับรถไปเชียงใหม่ มีแผนที่ดี แต่ระหว่างทางไม่เคยดูแผนที่ ไม่เคยดูป้ายบอกทางเลย สุดท้ายก็หลงทาง แต่ไม่รู้ตัว แล้วก็คิดไปเองว่า เราแค่ดวงไม่ดี
ชีวิตคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ รายได้เปลี่ยน มีครอบครัว ย้ายงาน แต่แผนการเงินกลับยังเป็นแผนของเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แบบนี้มันก็ใช้ไม่ได้ผลแล้ว มีงานวิจัยของ Vanguard ที่สนับสนุนประเด็นนี้ชัดเจนมาก เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแผนการเงินที่ล้มเหลว มีสาเหตุมาจากการไม่ปรับแผนตามชีวิตที่เปลี่ยนไป
แผนมันต้องเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเราสินะครับ
แน่นอนค่ะ และยังมีอีกประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันและสำคัญไม่แพ้กัน คือแผนส่วนใหญ่ได้ไม่ได้เตรียมรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือไม่มีระบบกันช็อกไว้นั่นเอง
คำว่าระบบกันช็อคนี่น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนกับแอร์แบ็กในรถยนต์หรือเปล่าครับ คือเป็นสิ่งที่หวังว่าจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าไม่มีแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคือจบเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ มันคือเงินสำรองฉุกเฉินนั่นเอง คือเงินสดที่เราเก็บแยกไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริง ๆ เช่น ตกงานกระทันหัน หรือมีค่ารักษาพยาบาลก้อนใหญ่เข้ามา แต่มีสถิติจาก Financial Health Network ที่น่าตกใจเหมือนกัน เขาบอกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของผู้ใหญ่ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย สาม เดือนด้วยซ้ำ
เกินครึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดังนั้นต่อให้แผนระยะยาวที่วางไว้จะสวยหรูแค่ไหน ถ้าไม่มีแอร์แบ็กตัวนี้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเงินขึ้นมา มันก็สามารถพังครืนลงมาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ พอจะสรุปสำนวนคดีนี้ให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ ว่าผู้ร้ายตัวจริงที่เราตามหามาทั้งหมด คือใครกันแน่
ได้เลยค่ะ จากที่เราสืบสวนกันมาทั้งหมด จะเห็นว่ามันไม่ใช่ผู้ร้ายคนเดียว แต่เป็นขบวนการที่ทำงานร่วมกัน หนึ่ง คือ mindset และเป้าหมายไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก แผนที่ไม่มีทิศทาง ไม่มีแรงจูงใจและสุดโต่งเกินไป สอง คือพฤติกรรมตามธรรมชาติของมนุษย์เราเองนี่แหละ ที่มีอคติเข้าข้างปัจจุบันและตัดสินใจด้วยอารมณ์ สาม คือการขาดความรู้พื้นฐานทางการเงิน บวกกับแรงกดดันจากภายนอกที่ทำให้เราใช้จ่ายเกินตัว และสุดท้ายคือการไม่มีระบบติดตามและปรับปรุงแผนให้ทันกับชีวิต และไม่มีระบบกันช็อคสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นกับดักรอบด้านเลยนะครับ แต่พอเข้าใจแล้วมันก็ทำให้เราเห็นทางป้องกันมากขึ้น แล้วถ้าเราอยากจะสร้างแผนการเงินให้สำเร็จมากขึ้นกว่าคนส่วนใหญ่ มีแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนจากคนใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ล้มเหลว มาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำเร็จ ลองโฟกัสที่ ห้า ข้อนี้ดูนะคะ ข้อแรกเลยคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ต้องมีทั้งตัวเลข เวลา และที่สำคัญคือเหตุผลที่เป็นแรงผลักดันจากข้างใน ข้อ สอง สร้างระบบหักออมลงทุนอัตโนมัติทุกเดือน อย่าฝากความหวังไว้กับวินัยของเราอย่างเดียว
ให้เทคโนโลยีช่วย
ใช่ค่ะ ข้อ สาม เริ่มจากจำนวนน้อยๆ ที่ทำได้จริงก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นทีหลัง แผนที่ดีต้องยั่งยืน ข้อ สี่ ทบทวนแผนอย่างน้อยปีละครั้ง หรือเมื่อมีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ในชีวิตเกิดขึ้น และข้อสุดท้ายคือ ลงทุนเวลาในการเรียนรู้เรื่องการเงินพื้นฐานอย่างสม่ำเสมอค่ะ ไม่ต้องเยอะ แต่ขอให้ทำต่อเนื่อง
เป็นแนวทางที่ชัดเจนและทำตามได้จริงมากครับ ข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การวางแผนและพฤติกรรมส่วนบุคคล ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญมากๆครับ แต่ก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า ปัจจัยเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมที่เราอาศัยอยู่ เช่น ค่าครองชีพ นโยบายรัฐ หรือความเหลื่อมล้ำ สิ่งเหล่านี้มีผลต่อความล้มเหลวทางการเงินของคนมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับทางเลือกส่วนตัวของเราเอง เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อเหมือนกันนะครับ